ใหญ่ยาว
แถมขนเยอะ
ผมไม่ได้หมายถึงกระเจียวนะครับผมหมายถึงรถคันนี้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับวันนี้ขออนุญาตทางการสักนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับออกจากแนวทางการใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วจะไม่ใช่แบบนั้นซะส่วนใหญ่เพราะว่าเราเอามาทำในแนว racing ที่เราถนัดอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
และรถคันนี้คือรถ
Vellfire ปี สิบจุดสิบเอ็ด
ใช่ครับรถรุ่นนี้นะครับมันชื่อรหัสตัวถังว่า ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะ
และตัวโฉมปัจจุบันเป็นตัว สามสิบ
สามสิบ
ใช่ครับมันก็จะมีตัว minor change ไม่ minor change ก็ว่าไปนะครับเราเลือกเอามาใส่ล้อ TE สามสิบเจ็ด แบบนี้และที่สำคัญ
มันจะแบบมีใครทำไหมพี่แบบเนี้ย
ถามว่ามีใครทำไหมอะ
อ่ะ
ก็ตอบว่ามีบ้างนะครับเราก็เลยจับสไตล์นั้นมาเป็นสไตล์ของเราแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นซะส่วนใหญ่จะเป็นรถบ้านๆทำรถที่เขาขายก็จะไฮโซไป
อ่า
หรูๆไป
ล้อเดิมไป
แต่ไฮโซสำหรับเรามันไม่มีอยู่แล้ว <laughs> คำว่าไฮโซสำหรับเรามันไม่มี
อ่ะ
ฟังฟังนะฟังนะ
ทำไม ชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมไฮโซแบบเราทาง
เป็นการเทส <laughs> ไม่ใช่เออแต่ที่เห็นมันเตี้ยแบบนี้เราใส่สปริงโหลดหรือเปล่าตัดสปริงเอาแล้วถูกๆอ่ะ
ตัดน้ำมันตัดแกนไป
ใช่เปล่า
ไม่รู้
ไม่ใช่นะครับของเราจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับคันนี้ใส่เป็นโช้ค
เทอิน
Tein ครับเป็น Tein กระบอกเขียวสปริงเขียวใส่มันครบเลยครับและที่สำคัญกว่านั้นมันปรับขึ้นก็ได้
อ่า
ปรับสูงก็ได้ ปรับให้มันแบบว่าหนืดก็ได้นิ่มก็ได้แข็งก็ได้ได้หมดครับแล้วแต่สไตล์การขับของคุณได้เลยนะครับยางเป็น
ครับ
Bridgestone
บิสโตน
เป็นไงเสียงได้ไหม
สำเนียงได้เลย
ได้ค่ะ
สำเนียงได้ภาษาอังกฤษพี่เป๊ะอยู่แล้ว
เป๊ะเลยเหรอเป๊ะที่จริงๆนี่ลองได้ไหม
เป๊ะเลย ไอ้สบายมากมาเลย
อย่าง yellow
สีเหลืองเฮียอะไรวะ
อ้าวไม่ได้เหรอ
มึงต้องมาสีเหลืองแต่เฮียกูไป
อ๋อ
yellow ไอ้เฮียชงยังชงผิดเลยสัตว์กล้องเจิกเลย สัตว์กล้องแม่งชอบแหวกเขาเรียกฉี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 กนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับเรื่องการชนไม่มี
แหวกแหวก อังกฤษไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไอ้เฮียเอาทางการไปเลยนะครับรถคันนี้นะครับเรื่องของการชนไม่มีนะครับเรื่องของการชนไม่มีทำสีมาบ้างเป็นเรื่องปกติรถมันกี่ปีละสิบเอ็ดปีแล้วนะครับแต่อยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่ายังสวยงามตามท้องลายอยู่เลย
โอเค ครับพี่ อ่าประมาณสิบ ท้องร่อง
ท้องเรื่อง ทันไหมคะลูก
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดตรงนี้เลย
อ่ะอยู่ตรงนี้
หยุดตรงนี้คำถามต่อมาคืออีน้องผู้หญิงนี่ใคร
เออยืนอยู่นานก็เกะกะผมด้วยเนี่ย
อ่ะ นะสะบัดไปสะบัดมาอยู่นะ
จะมึงจะเดินไปไหนก็ไม่ได้
เดินไปไหนก็ไม่ได้อ่ะ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะ
ถึงเวลาของหนูแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ แพทนะคะ เป็นเซลล์ประจำสาขา DCAR อุบลราชธานีค่ะ
เห็นน้องแพทพูดแบบนี้แล้วนึกถึงการประกวดมิสแกรนด์อุบล
มิสแกนมิสแกนไม่ออกเสียงนี้
มิสแกรนด์
มิสแกรนด์
ยืนต้องยืนอย่างนี้นะต้องยืนอย่างนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีค่ะ แพทค่ะเซลล์ประจำ DCAR สาขาอุบลราชธานี เนี่ยแพทพูดเหมือนมา
ไม่ไม่เหมือนลองไหนลองลองหน่อยลอง
อ่ะลองลองลองอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นมา one two three
อ่ะท่าท่า ต้องมาท่าต้องมาด้วย
ผ่านมา one two three มาค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทค่ะ เซลล์ประจำ DCAR สาขาอุบลราชธานี
นี่เป็นไงเป๊ะเลยนะครับใครที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีและถามว่าเอ๊โชว์รูมเราอยู่ตรงไหนอีโดบอกพี่เอาไปสิ
โชว์รูมเรานะคะ อยู่ติดกับอุบลวัสดุค่ะ
search ใน Google ได้ search ใน Google ได้ติดกับอุบลวัสดุหรือดูโฮมนั่นเองดูโฮมเนี่ยเจ้าของดูโฮมผมติดตามข่าวของเขารวยติดอันดับประเทศนะเว้ย
ใช่ค่ะ
เออเป็นคนอุบลเห็นว่าเขารวยเราก็ไม่รู้จะไปเปิดไกลทำไมจะเปิดติดแม่
อ๋อ
ติดกันเลย
งไปเลยเผื่อ
เผื่อความรวยมันจะ
เผื่อเราจะรวยด้วย
เผื่อไปขโมยตังค์เขา เห็นรวยไม่ได้ชอบนะครับอ่ะเรามาดูรถคันนี้หน่อยดีกว่าครับรถคันนี้จะเหมือน Honda Freed ครับมันสามารถนั่งได้ทั้งหมดเจ็ดคนและเป็นรถไซส์ใหญ่เรียกว่า
ครับพี่
Luxury Car แล้วกันภาษาผมเองนะไม่รู้ใครเรียกว่าอะไรนะครับ
อ่ะ
ผมเรียกมันว่า Luxury Car ครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สครับวิ่งมาแล้ว สองแสนสี่หมื่น กิโล
ครับ
กอไม้ได้ไหมคำตอบคือกอไม้ได้ครับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถนำเข้าครับรถทุกคันที่ไม่เคยเข้าศูนย์สามารถกอไม้ได้ผมกอคุณก็ไม่รู้ จริงไหมครับ
จริงครับ
แต่ผมไม่ได้ขายเลขไมล์ครับผมขายเครื่องมันสมบูรณ์รถคันนี้อยู่กับผมมาวิ่งมาแล้วสี่จังหวัดห้าจังหวัดล่าสุดไปเพชรบูรณ์มาเพราะว่าเราใช้ฉะนั้นเราบอกได้เลยว่ารถคันนี้ของเราสมบูรณ์แน่นอนครับ
ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงนะครับเราจะพาไปดูทางด้านในกันบ้างครับรถคันนี้นะครับภายในโอโถงและโออามากๆนะครับ
ใช่ครับ
รถคันนี้ผมบอกเลยว่ามาพร้อมกับภายในสีเบจ
เฮ้ย
นี่เราใครเนี่ยครับพี่
อ๋อ
ครับ
ผมผู้บริหาร
ผู้บริหารที่ไหน
DCAR อุบล
อย่าบอกนะ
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 จะบอกนะ
อย่าบอกนะ
นี่เราต้องเปิดตัวแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ชายผมครับนี่คือพี่บอลครับเนี่ย มาสไตล์เดียวกันเลยนะ
ครับขอบคุณ
คือต้องฮาๆแบบนี้นะครับและนี่คือผู้บริหารนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพี่ชายผมเองนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงนั้นไม่ได้แวะมาเที่ยวแวะมาเยี่ยว
ครับผม อ่า ครับผม ก็ยังดี
ก็ยังดีนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีน้องแพทนะครับเป็นเซลล์นะครับแล้วก็จะมีพี่บอลนะครับเป็นเจ้าของสาขาอุบลนั่นเอง
ถูกต้อง ใช่ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับอ่ะเข้ามาได้จริงๆแล้วพี่บอลคนดังอุบล
พอดังอุบล
เนี่ยโอ้โหดังมากบอกเลยว่าเดินไปทางไหนก็รู้จัก
ดังไฟ อ่ะ
นี่วันนั้นไปเที่ยวยูบาร์ด้วยกันโอ้โห
เป็นไง
ผู้หญิงเนี่ยเดินมากอดเดินมาหอมแต่เมียไม่รู้เมียไม่ได้ไป เออเมียไม่ได้ไป ไอเราชงเหล้าอยู่เนี่ยชงเหล้ากะจะกินกะพี่บอลชนแก้วหันมา
อ่าอ่า
เป็นไง
อ่ะพี่บอลไปอยู่โต๊ะโน้นซะแล้ว
หาย
คือผู้หญิงมากอดพี่บอลแต่พี่บอลไม่กอดหรอก
กอดมับ
บอก
มันอย่างนี้เลยเออกอดมับนี้เลยเดินไปไหนเดินไปไหนใครก็รู้จักนี่คนดังอุบล
จะเหลือที่ไหนอะ อ่า
นี่คนนี้คนดังอุบลนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นพี่บอลแล้วรู้จักนะครับฝากแชร์ออกไปเพราะวันนี้พี่บอลเปลี่ยนไปแล้ว
ครับผม ครับผม
พี่บอลจะไม่ใช่พี่บอลเฮ้ยคนเดิมที่เดินไปไหนสาวๆก็รู้จัก
อ่าแต่เป็น
หลังจากนี้เดินไปจะหนุ่มๆจะรู้จักแล้วค่ะ
อ่า
อ่า
ได้
ไม่ได้
ได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่อย่างนั้นเดินไปไหนมาไหนณปัจจุบันจะไม่ใช่บอลอยู่บา
ไม่ได้ อ่ะ
จะเป็นบอลดีคาเรียบร้อยแล้วครับนี่
ดีค่ะ ยอดมาก
ขอเสียงปรบมือสักครั้งได้ไหมครับสับสองคนแล้วไปเลย
ปรบมือนะ
นี่สรรเสริญกันหน่อยสรรเสริญกันหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นะครับอ่ะเรามา present รถคันนี้ต่อดีกว่านะครับอ่ะมาดูคันนี้ครับคันนี้นะครับภายในโอโถมากเป็นสีเบจนะครับสามารถนั่งได้ทั้งหมด
อ่ะ ครับ
เจ็ด แปด เก้า คน ใช่ครับแต่อีกสองคนที่เหลือนั่งพื้น <laughs> คันนี้โอโถมมากที่สำคัญมันใหญ่กว้างขวางดูภูมิฐาน
ใช่แล้ว
และเลสซิ่งในมุมของเราก็ได้ไม่มีเบื่อครับหากว่าใครมีครอบครัวต้องแบบนี้เลยแพงกว่า
ใช่
Honda Fit หน่อยเดียว
หน่อยหนึ่งเครดิตฟรีดาวครับ
ไม่เยอะ ฟรีดาวอย่าเพิ่งไปไหนยังไม่บอกราคาไปเราไปดูข้างหลังกันครับทุกคนมาแล้วมาถึงข้างหลังกันบ้างครับพี่เบสนี่พี่เบสดูนี่เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนที่เราบอกไว้แล้วนะครับเห็นไหมทุกอย่างเดิมหมดอะไรเดิมหมดนะครับรถคันนี้นะครับมีทำสีมาบ้างเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเลยพี่รถสิบปีนะ
ครับพี่ อ่า ใช่ ใช่ครับ
นะมันไม่ใช่จอดดูเฉยๆด้วยมันมีการเคลื่อนที่เรื่องของสะเก็ดหินบ้างเรื่องของรอยเฉี่ยวกระถางต้นไม้มีแต่ชนบุบคันนี้ไม่มีตัวนี้ราคาถูกมากๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่เปิดให้ถูกกับทุกที่ไปเลย
ใช่ครับ ครับ เอางั้นเลยนะ
อ่าเราไปเปิดฝากระโปรงหน้าดูเครื่องหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นเครื่องอะไรครับ
ครับผม
แล้วมาถึงรถคันนี้นะครับฝากระโปรงหน้าอ่ะพี่บอลดูนี่พี่เบสดูน้องแพทดูเป็นไงครับเรื่องของการชนน็อตนี่ตรงนี้ยังไม่เคยแกะพี่เบสเห็นไหม
ครับผมครับพี่ อ่า
นะครับลาหงรหัสอยู่ครบเลยนะครับ
อ่า
เครื่องตัวนี้ซ่อมได้ซ่อมที่ไหนก็ได้เพราะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ใช้ในแคมรี่ก็มีฉะนั้นอะไหล่มันมีเยอะแยะทั่วไปนะครับรถใหญ่ๆแบบนี้ออกห้างสามล้านแบบนี้เสนอราคาอยู่เพียง
อ่า ครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะครับอย่าไปไหนครับขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องครับปุ๊บและรถคันนี้นะครับออกห้างสามล้านบาทครับพี่บอลน้องแพทครับพี่เบสครับ
ครับผม ครับผม
รถคันนี้ออกห้างสามล้านต้องมีเพราะว่ามันเป็นตัวนำเข้านะครับเราเสนอราคาอยู่เพียง
แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ท่านฟังไม่ผิดนะครับท่านอาจจะไม่เคยเห็นราคาล้านกว่าไม่ถึงล้านก็มี เก้าแสนกว่าแต่คันนี้ครับที่เราขายราคานี้ไม่ใช่เพราะอะไร
ครับ เพราะอะไร
นะครับเพราะอย่างแรกเราอยากคืนกำไรกับลูกค้า
ครับ
สองเราอยากให้ลูกค้ามาเห็นตัวจริงว่ารถของเราเนี่ยมั่นใจจริงๆนะครับราคานี้ไม่แพงนะครับและรถคันนี้นะครับไม่ใช่ไฮบริดนะไม่ใช่ไฮบริดอันนี้เป็นเบนซินนะครับแล้วรถก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยถ้าเครดิตดิ
ครับผม อ่า อ่า ครับผม ฟรีดาวไปเลยครับ
ใช่ครับของดีๆแบบนี้ถ้าอยากซื้อแล้วก่อนน้องเบสน้องเบสเชิญครับเชิญเลยฮะ
เบสเช่นเคยครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปด ครับผม
ใช่ครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับโทรมาหาน้องๆเราตามเบอร์นี้ได้เลยครับนี่ฮะ นี่เรามีน้องๆสี่คนนะครับคอยบริการท่านอยู่นะครับสิ่งที่เราเรียกอยู่ข้างหลังนี้ไม่ใช่รถนะครับเราเรียกมันว่าคุณภาพครับและถ้าอยากซื้อรถกับน้องสาวผมคนนี้แล้วแล้วก็น้องแพทเชิญค่ะ
ได้เลยค่ะพี่โอม สาขาอุบลราชธานีของเรา จะเปิดทำการวันที่ หนึ่ง ตุลาและ Grand Opening วันที่ เก้า ตุลาคมค่ะ และติดตามพวกเราได้ที่เพจ DCAR สาขาอุบลราชธานีค่ะ
ตรงนี้เลยครับนี่ วันนี้พี่ชายผมจะมาบอกโปรโมชั่นสาขาอุบลราชธานีครับพี่บอลเชิญครับ
แล้วมาพบกับผมนะครับบอล DCAR วันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ Grand Opening เดี๋ยวผมกระซิบนิดนึงนะครับ วันที่ เก้า ตุลาคมนี้วัน Grand Opening เรามาพบกับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ DCAR อุบล
แน่นอนครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพหรือว่าสาขาอุบลราชธานีเรามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้และที่สำคัญเราลดราคาไม่เท่าไหร่แต่เราไม่เคยลดคุณภาพลงเลยถ้าคุณภาพแน่นๆแบบนี้อยากเป็นเจ้าของอยากรู้ว่าพวกเรามีภาพนิ่งแบบนี้หรือเปล่าติดตามเพจของพวกเราตรงนี้ครับนี่ครับ และมากด subscribe ในช่อง YouTube ของเราตรงนี้ครับ TikTok ก็ตรงนี้เช่นเคยครับ และอย่าลืมโทรหาเรานะครับน้องๆเราเตรียมรับโทรศัพท์ถ้าคุณอยากจะซื้อรถกับเราตรงนี้ครับตรงนี้เลยฮะตรงนี้ครับย้ำให้อีกทีครับ แล้วโทรมาหาพวกเรานะครับเจอเราได้สองสาขานะครับอุบลก็เจอเรากรุงเทพก็เจอเราที่ไหนก็เจอเราและเดี๋ยวคอยดูนะครับผมจะแผ่ขยายโเครือข่ายที่ออกไปเรื่อยๆนะครับให้ครบทั่วทุกภูมิภาคประเทศไทยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าความไวเป็นเรื่องของปีศาจถ้าคุณยังเชื่อว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดาและคุณต้องการรถแบบนี้ไปครอบครองให้ไวนะครับเพราะความเป็นปีศาจของคุณจะทำให้คุณช้าไม่ได้สวัสดีครับ